มามาค่ะ กินข้าวอีกแล้ว วันนี้ได้ผัดเต้าหู้ใส่ต้นกระเทียม ใส่เห็ดหูหนูค่ะไอ้นี่นะคะ วันนี้กินกับลาวตำกันนะคะ กินกับอีสานตำกันพี่น้องยายมลกินผัดเต้าหู้ ใส่ต้นกระเทียม ใส่เห็ดยายแดงในหยังมาตีอ่อมหมูใส่บักแตงนี่ ใส่ผักอีตูใส่ต้นหอม
ของแซ่บพี่น้องพุ่น
มื้อนี้กินกับอีสานตำกันบักคักเลย
คักกันแล้ว
จักผู้ใดสิกระเด็น <laughs> มักไผมักมันนะพี่น้อง กินคนละแนวมื้อนี้นี่ของยายมลนี่ของโปรดยายมลผัดเต้าหู้
พูดนะ
ผัดเต้าหู้จืดๆนะคะ
บ่ใส่หยัง
หมู
พริกหมูก็บ่ใส่
ก็ไม่ได้ใส่ใส่เต้าหู้ใส่ต้นกระเทียมแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูค่ะ กินจืดๆค่ะยายมลเช้านี้นี่ เพื่อสุขภาพค่ะยายมลกินข้าวสี่กษัตริย์นะคะ ข้าวสี่กษัตริย์ มาค่ะ มาทานด้วยกัน มากินด้วยกันค่ะ
อ่อมยายแดงแซ่บนี่หยังเลยอ่อมหมูใส่บักแตงแซ่บบักคัก
ของยายมลก็อร่อยผัดเต้าหู้ เต้าหู้กินดีนะคะ
ไปกินเต้าหู้เขาซื้อเขาเฮ็ดสดๆมันบ่ไปเจอเต้าหู้ปลอมนี่เป็นเหนียวเป็นยาง
อันนี้เต้าหู้ดีค่ะ อันนี้เขาทำเองยายมลเคยเจอเต้าหู้ปลอมนะคะ ก่อนกินเจ ซื้อมาตั้ง10ก้อน ทิ้งหมดเลยเต้าหู้ปลอม ก่อนที่จะกินเจไม่กี่วันนะคะ
มันเป็นยังไงเต้าหู้ปลอมบอกเนี่ย
มันเป็นเหมือนพลาสติกอะทิ้งไว้3วันยังไม่เสียเลย
เหนียวว่ามันยาง
แล้วมันก็เหนียวหนึบเลย เหมือนมันเป็นพลาสติกอะค่ะ เต้าหู้ปลอมยายมลทิ้งไว้นอกตู้เย็น3วัน โอ้โห สภาพคงเดิม คนที่ทำของปลอมให้คนอื่นกินอ่ะมันบาปนะคะ ไม่ควรทำนะคะ คุณต้องลองกินเองว่ากินเข้าไปแล้วมันเป็นโทษ คุณทำแล้วคุณไม่กินให้คนอื่นกินนี่ไม่โอเคนะคะ ทำจิตใจให้ดีหน่อยนะคะ คนทำอาหารกินให้คนอื่น ยายมลเจอกับตัวเองนะคะ เต้าหู้ปลอม เพิ่งจะเจอครั้งแรกในชีวิตค่ะ กินเต้าหู้มาเป็น20ปีแล้ว มา อันนี้ของจริงค่ะ ของจริงเขาทำเอง เต้าหู้สด อร่อยค่ะ ซื้อมาก้อนหนึ่งแซ่บไหมยายแดงอ่อมหมู กินแล้วฟินเลย ใส่ปลาร้า
หอมน้ำปลาแดกพี่น้อง
โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย